ตอนเรามาเราคิดไว้หลากหลายมากเลย แต่ว่ามันก็ยังไม่ลงตัวเนาะก็ทางบริษัทได้ชี้แนะ แล้วก็แนะแนวทำให้เรามีแนวทางตามที่เราต้องการนะคะ ถ้าตามแบบ 3D นะ
ตรงมากตามแบบที่เรา
ตรงตามแบบใน 3D เลยค่ะ
ให้ไป
เป๊ะคิดว่าเต็ม 100% เราได้เห็นสื่อจากผ่านสื่อจากใน Facebook เนาะ เราเห็นแบบแล้วเราถูกใจแล้วเราก็ตามไปดูของจริงแล้วเราเห็น
แล้วเราก็ตามไปดูของจริง
ฝีมือเห็นรูปแบบเราชอบเราถูกใจค่ะ ก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้นะคะเป็นระบบระเบียบเนาะตามขั้นตอนที่น้องทางบริษัทได้วางไว้
ก็ให้คำแนะนำดี เราชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหนเขาก็จะแนะนำในส่วนที่ดีส่วนที่เสีย
แนะนำรายละเอียดให้คำปรึกษา
ใช่
รายละเอียดต่างๆ ตามความต้องการที่เราอยากได้ ก็ให้คำปรึกษาและคำแนะนำได้ละเอียดจากที่เราไม่รู้เลย เราก็เริ่มจะเข้าใจในจุดต่างๆที่เขาแนะนำมา ก็จะได้เป็นแนวทาง ที่เราคิดว่าเราจะสร้าง ค่ะ
น้องแนะนำดีมากอดทนด้วยเพราะพวกพี่เลือกนาน
ใช่เพราะว่า ช่วยในการตัดสินใจเนาะเพราะว่าบางทีเราชอบแต่มันอาจจะไม่ถูกตามอะไรหลักการอะไรเขาเนาะแต่ว่า
ไม่เข้ากับบ้าน
ไม่เข้าอะไรเขาก็ช่วยแนะนำชี้แจงรายละเอียดให้เราเข้าใจ อย่างดีเลยนะคะ
น้องจอนเหรอโอเคไลน์ไปถามอะไรคำตอบกลับมารวดเร็ว
ตอบรวดเร็วประสานงานได้รวดเร็ว
รวดเร็ว ตรงตามความต้องการของเรา
ใช่ ตามความต้องการของเราคือตอนเรามาเราคิดไว้หลากหลายมากเลยแต่ว่ามันก็ยังไม่ลงตัวเนาะแต่ก็ทางบริษัทได้ชี้แนะแล้วก็แนะแนว แจ้งรายละเอียดชัดเจนอะไรเงี้ยทำให้เรามีแนวทางที่ว่า ตามที่เราต้องการนะคะ ถ้าตามแบบ 3D นะ
ตรงมากตามแบบที่เรา
ตรงตามแบบใน 3D เลยค่ะเป๊ะคิดว่าเต็ม
ให้ไป
100% ค่ะ ใครที่คิดกำลังอยากมีบ้านอยากสร้างบ้านนะคะแนะนำ แอ็ดไมรเลยนะคะจะตอบโจทย์เราตามที่เราต้องการค่ะ แอ็ดไมรสร้างบ้านมาตรฐาน
แอดไมล์สร้างบ้านมาตรฐาน
สำหรับท่านใดที่กำลังศึกษาหรือต้องการสร้างบ้าน สามารถติดต่อผ่านช่องทางด้านล่างได้ครับ จะมีผมกฤษณพลสถาปนิกขายคอยให้คำปรึกษาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ